สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีทั่วโลกนะคะ วันนี้จะพามากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า แซ่บๆพี่น้อง เดี๋ยวคนก่อนจักบาท ไผที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้น้องกุ้งแหน่เด้อจ้า เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็คอมเมนต์ไว้เลยเด้อจ้า แล้วน้องกุ้งจะตามไป เพื่อนใหม่ก็กดติดตามให้น้องกุ้งหน่อยนะคะ ที่น้องกุ้งไปหาไว้เนาะ ที่น้องกุ้งไปปักตะไคร้ไว้ก็กลับมาติดตามรับชมน้องกุ้งหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ นี่ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดก เบิ่งน้ำเนี่ย แดงจึ่งขึ่งอยู่ มีแคบไก่ แล้วก็มีแคบหมู มีผัก นี่ ชะอม แล้วก็มีผักอีเลิศนะคะ อันนี้มีผักกะหล่ำอยู่นี่ เอาใส่แล้วผักกะหล่ำ มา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  บ่เว้าหลายยายห่าง ซด มากินนำกันจ้า ปลาแดกล้วนๆ <laughs> แมงวันไหม นี่ผักอีเลิศ หรือว่าใบชะพลู ผักขาหรือว่าชะอมนะคะ ของเหม็น ของเหม็น กินซุมื้อ เหม็นก็ซ่างมันเถาะ <laughs> หอม ตอนกินนี่หอม ตอนออกมามันเหม็น แซ่บ น้ำเป๊ปซี่คือเก่า แคบไก่ กรอบ อาหารเที่ยงแล้วจ้ะ ข้าวเที่ยง แซ่บ น้ำเป๊ปซี่คือเก่า ฮ้อน ห่อใส่ใบผักเบิ่งดู แซ่บคือกัน ขนมเส้นนี่โลนึงเด้อจ้ะ หอม หอมแดง ซดน้ำปลาแดก ไผบ่ทันได้กินหยังก็หาข้าวมากินนำกันเด้อจ้า มามามา หาข้าวมานั่งกินนำกัน สด จวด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 นำกันเลย แซ่บ กรอบ กรอบทะลุจอ <laughs> แคบไก่ เพิ่นทอดจั่งใดฮะ คือมากรอบคักกรอบแน่ ใส่อิหยัง มื้ออื่นสิมาบอกเลขพี่น้อง อาจารย์เพิ่นให้มา ถืกบ่ถืกก็อย่ามาว่ากันเด้อ ข้อยสิบอก เป็นธรรมทาน <laughs> สำหรับคนมักเลขคือข้อย ข้อยมักมัก ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ข้อยสิเอาเลขมาบอกหมู่เจ้า ซื้อจัก5 บาท10 บาทก็ว่ากันไปเนาะ หางเทียมันถูกเด้เนาะ มื้ออื่น มื้อนี้วันหยัง 30 31วันที่ 31สิมาบอกเลขหมู่เจ้า หลายโตอยู่เดะ พระธุดงค์ให้มา จักว่าดังบ่ดัง อั้นบ่บุ พระเพิ่นมานอนอยู่ปราสาทเด้อจ้ะ ปราสาท หมู่บ้านนี่ล่ะ เพิ่นมาจากอีสาน เพิ่นมาหาพี่น้องเพิ่นเนาะ แล้วเพิ่นนอนอยู่ปราสาท มี เพิ่นเว้าให้ฟังว่ามีผีหรือว่าอีหยังนี่ล่ะมาบอกเพิ่น ข้อยก็เลยสิบอกซุมเจ้า บ่ถืกก็ซ่างมันเถาะ ลองเบิ่ง จัก5 บาท 10 บาท เนาะ ไปไหนคุณ คุณ ไปไหน เออ เว้าก็บ่ได้ยินบัดนี้ ไปไสบุ แซ่บคักแซ่บแน่ อาจสิถืกก็ได้เด้พี่น้อง เพิ่นนอนอยู่ปราสาทเพิ่นว่ามีคนมาบอกเพิ่นเพิ่นว่า ข้อยก็มักเลขเนาะ <laughs> ซื้อทุกงวดทุกงวด งวดนี้ละสิเป็นของข้อย <laughs> มื้ออื่นเด้อ จัดไป โอ้ย สะ ผักกะติดแข้ว ไผมักคลิปนี้ กะฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้น้องกุ้งแหน่เด้อจ้า พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ